เช้าละเฮ้ย10 โมงกว่าแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็แค่ตื่นก็พอ สายนิดๆไม่เป็นไรวันหยุด เฮ้ยวันนี้ลืมไปวันนี้เราต้องบำรุงผิวบำรุงนะบำรุงผิวบำรุงหน้า ไปรีบแช่น้ำดีกว่าเดี๋ยวผิวจะไม่สวยเอา เปลี่ยนชุดก่อน โอเค skin ผิว skin หน้า เดี๋ยววันนี้จะมา skin ผิวเราจะมา วันนี้เราจะมา skincare กันดีกว่าตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวของที่เหมาะกับ skincare มา โอเคมาวาง มาเลย เปิดน้ำ แล้วก็ใส่ bubble แล้วก็ Mask หน้า หน้าเริ่มดีขึ้นเยอะเลย ใส่น้ำมัน oil แทนทาตัว ดีขึ้นเยอะเลย ล้างหน้าได้ด้วยเหรอเนี่ยดีจัง เราต้องมาเปลี่ยนชุดละ โอเค ล้างหน้าถูหน้าได้ ค่ะ หน้าดีขึ้นเยอะเลย โอ้ยลืมไป อย่าลืมค่อยๆกินน้ำสิ น้ำเนี้ยเป็นน้ำสำหรับผิวดีสำหรับผิวของเรา ขอบอกเลยว่าดีมาก เดี๋ยว น้ำนี้ เหมาะกับ น้ำที่ผสมกับ น้ำที่ดีค่ะดีมากเลยค่ะ มันคือคล้ายๆน้ำวิตามิน <laughs> ลองกินน้ำดู จะดีกับผิวไหม กินเลย น้ำเนี้ยดีสำหรับผิว เป็นน้ำวิตามิน ช่วยบำรุงผิวบำรุงทุกอย่างเลย ทาน้ำมันออยอีก ดีมากค่ะ เหมือนได้อยู่ที่แช่น้ำ สบายสบายจริง <sighs> เดี๋ยวฟอกหน้าดีกว่า อ่ะ ขัดเอาอันนี้มาถูหน้าก่อน โอเคขัดไปกับมาร์กไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคขัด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  โอเคขัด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  ฮ่า ดูดีขึ้นเยอะเลย ฮ่า ฮ่า กินน้ำอีกดีกว่า กินน้ำ หล่นอีกแล้ว ค่อยๆกินน้ำ ฮ่า ดีขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวกินน้ำอีกเยอะๆหน้าจะได้ดูดีขึ้น หน้าเรามีผื่นขึ้นเต็มเลย โหไม่อยากจะคิด เฮ้อเสร็จได้ละมั้ง ถอดได้ละ ปิดน้ำ เปลี่ยนชุดก่อน ชุดตัวไหนดีนะ เปลี่ยนชุด ชุดที่บำรุงผิวได้ดี ใส่ชุดตัวนี้ดีกว่า ว้าว สวย ไปบำรุงผิวหน้ากัน ทาครีมกันเยอะๆสิ แต่หน้าไม่ดีหรอก ว้าว แล้วก็ฉีดสเปรย์หน้า วันนี้เราไม่แต่งหน้านะคะ วันนี้เรางด เพราะว่า เราจะทำสกินแคร์แทนแต่งหน้ากันค่ะ อู้ตื่นเต้น นี่คืออันที่ดีมาก ทาแป้งด้วย ไม่ต้องทาก็ได้ถอดล้างหน้าก่อน เอาสกินแคร์ ถูหน้าเดี๋ยวฟอกหน้าอีกครั้งดีกว่า หน้าจะได้ดูเนียนนุ่ม โอเค โอเค ขัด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  ขัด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  โห ขัดยังไง ขัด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  โอเค หน้าเริ่มดีขึ้นเยอะเลย ทำสกินแคร์ได้ดีมาก นั้นทาครีมตัวดีกว่า โอเค ทาครีม ทาเนื้อ ทาตัว ทาหน้า ทาหน้า ดีขึ้นเยอะเลย เดี๋ยว เราจะมาเปลี่ยนชุดกันใหม่ดีกว่า ชุดตัวไหนดีนะ ไม่เอา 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 ตัวนี้เบื่อ ไม่เบื่อหรอก เพิ่งจะใส่เมื่อวานไปเอง ตัวนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ใส่ตัวนี้แหละ ผิวจะได้ไม่ลาย จะได้สวย ใส่ชุดตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ค่อยแบดเท่าไหร่นะ มันก็น่ารักใส่ตัวนี้ดีกว่า สวยดีฮิ อู้ที่คาดผม <laughs> มีอะไรอีกไหมเนี่ย เอเซสซอรี่เต็มเลย กระเป๋าคือ สวยอะ กระเป๋าที่ใส่ได้จริงด้วยนะ เอากระเป๋าใบนี้แหละ กระเป๋าใบนี้ใส่ของได้เยอะดี ฮ่า บายค่ะ สงสัยเราทำสกินแคร์เสร็จแล้ว สงสัยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย สกินแคร์วันนี้ดีมาก หน้าดูดีขึ้นเยอะเลย ถ้าใครอยากมาสกินแคร์นะ สกินแคร์อย่าลืม ถ้าใครอยากสกินแคร์นะคะ ดูวิธี ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ ที่ว่า ใครทำไปแล้วนะคะอ่ะเมื่อกี้คือพูดผิด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย วันนี้ทำสกินแคร์ได้ดีมาก โอ้ เสียงดังลั่นห้องเลย